สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้ถ่ายลงไว้วัน วัน วัน วันพฤหัส นะคะ ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะ แพ็คจัดส่งให้พรุ่งนี้ รอบส่งวันศุกร์นะคะ จัดส่งรอบวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส ให้นะจ๊ะ จัดส่งวันศุกร์ของจะถึงลูกค้าประมาณวันเสาร์อาทิตย์หรือจันทร์โดยประมาณนะคะ ลูกค้าทางภาคอีสานหรือทางภาคใต้อะจะถึงประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์เนาะ ส่วนละแวกใกล้เคียงแม่ค้าส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อ่า วันเดียวก็ถึงนะคะ ละแวกใกล้เคียงกันนะคะ วันเดียวก็ถึง แต่ถ้าเป็นทางภาคอีสานหรือทางภาคใต้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบด่วนๆนะคะ ให้แบบ อี เอ็ม เอส เลย งานจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ไม้ของแม่ค้าเป็นไม้ไซส์กระถาง อ่า ห้านิ้วถึงหกนิ้วทั้งหมดเลย ส่วนใหญ่จะอยู่หกนิ้วนะคะ จะมีแค่ คลิปนี้จะมีแค่เจ้าสาว เจ้าสาวกับดารานพรัตน์นี่แหละที่อยู่ ห้านิ้วเนาะ ต้นอื่นจะหกนิ้วหมดเลยนะคะ งานจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ แล้วก็มีป้ายชื่อบอนเขียนไปให้ด้วยนะคะ แถมติดไปให้ด้วย ด้วยเขียนด้วยปากกากันน้ำอย่างดีนะคะ ติดไปให้ทุกต้น ไม่ต้องกลัวจำชื่อบอนไม่ได้นะคะ มีแถมไปให้ แล้วก็ค่าส่งนะคะ หนึ่งต้น สองต้น ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ หนึ่งต้น สองต้น ค่าส่ง ห้าสิบ แต่ถ้ารับ สาม ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทาง สะดวกแบบไหนโทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด เบอร์ขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอตลอดเวลานะจ๊ะ เวลารับไม้นะคะ ซี เอฟ ไม้ให้สังเกตวันที่บนมุมนี้ด้วยเนาะ ให้สังเกตเป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ พอแม่ค้าลงคลิปเกือบทุกวันนะจ๊ะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าบังเอิญไปดูคลิปเก่าเป็นหน้าไม้ตัวหนึ่ง แล้วก็บังเอิญคลิปใหม่แม่ค้าก็มีไม้ตัวเนี้ยขึ้นมาขายอีก แต่เป็นอีกหน้าไม้หนึ่ง เดี๋ยวจะว่าได้ไม่ตรงกันเนาะนะจ๊ะ สังเกตวันที่ให้เป็นปัจจุบันนะคะ ก่อน ซี เอฟ นะคะ แม่ค้าจะติดวันที่ที่มุมบนซ้ายเนี่ยไว้ตลอดเลยนะคะ ส่วนเบอร์ติดต่อก็จะอยู่ด้านล่างตรงกลางตรงนี้นะคะ โทรก็ได้ทักไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้แม่ค้ามีเบอร์เดียว หนึ่งเบอร์ถ้วนนะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สะดวกแบบไหน สะดวกโอนหรือปลายทางก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ สามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะ ไม้ราคาหลักสิบหน่อยๆ หลักร้อยนิดๆเท่านั้นเอง บางท่าน ซี เอฟ ครบสามต้นแล้ว ยอดยังไม่ถึงสามร้อยเลย แม่ค้าก็ส่งให้แล้วนะคะ จัดส่งให้อย่างดีนะคะ แพ็คให้อย่างดี ปลอดภัยหายห่วงทุกต้น ไม้เป็นไซส์กลางๆไม่ใช่ไซส์ baby นะคะแม่ค้าจะขายแบบว่าไซส์กลางๆเพื่อที่มันจะได้แพ็คและอยู่ทรงได้ดีไม่โยงไม่เหยียดไม่ยาวจนเกินไปนะคะเป็นไซส์กลางๆไม่ได้ใหญ่เบิ้มแล้วก็ไม่ได้เล็กจิ๋วนะคะแจ้งให้ทราบตรงนี้ก็คือสังเกตที่กระถางเลยเนี่ยฟอร์มกระถางหกนิ้วไม้จะอยู่ประมาณเกือบเกือบล้นฟอร์มแล้วบางต้นก็ล้นพุ่งพรวดไปแล้วนะจ๊ะไป up ขึ้นแปดขึ้นเก้าได้เลยไม่ต้องกลัว baby นะคะถ้าแม่ค้าแจ้งว่าเป็นหกนิ้วต้นมันโตถ้าหกนิ้วแล้วลูกค้าเห็นไม้อะมันยังเล็กอยู่แค่ตรงกลางใบมันยังไม่ล้นมาถึงขอบกระถางแบบเนี้ยอันนั้นคือยังเล็กอยู่แต่ถ้าต้นมันโตแล้วคือใบเขาจะล้นออกมานอกขอบกระถางแล้วคือมันโตอันนั้นก็คือเป็นไซส์กลางไซส์โตแล้วนะคะเวลาสังเกตไม้ในคลิปเพราะว่าเข้าใจมือใหม่มือใหม่เวลาเพิ่งหัด เอฟ ไม้เขาจะกะไม่ถูกนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเวลาผ่านเลนผ่านจอมันจะดูใหญ่ขึ้นอยู่แล้วและนี้แม่ค้าถ่ายโหมดก็แบบว่าไม่ได้ซูมเข้าไปมากนะคะจะถ่ายให้เห็นพยายามให้เห็นไกลๆให้เห็นฟอร์มไม้แล้วก็จะพยายามเอามือไปเทียบไปป้องไปประคองให้ดูว่าเทียบกับมือคนเราปกติแล้วมันอยู่ประมาณไหนแบบนี้นะจ๊ะใบก้ามปูยังไม่มีนะช่วงนี้เดี๋ยวให้ฝนมันทิ้งช่วงสักหน่อยก่อนใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวมีมาแบ่งปันให้แน่นอนเหมือนเดิมนะคะแม่ค้าจำหน่ายใบก้ามปูอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้ขอขอรอหน่อยนะคะรอหน่อย อ่ะมาดูกันนะคะบอนสีเริ่มกันที่สองต้นแรกมีชื่อว่าเจ้าสาวนะคะป้ายสวยๆเลยเจ้าสาวไซส์ฟอร์มนี้อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วเนาะมีอยู่สองต้นนะคะเจ้าสาวเอาไป ให้ไปเก้าสิบนะคะเจ้าสาวเก้าสิบบาทมีสองต้นอ่ะมือแม่ค้าอันนี้มือแม่ค้ามือคนเราเท่ากันอยู่แล้วเนาะนะคะสังเกตมือจากแม่ค้าเอาเนอะถ้ามาถามว่ากว้างกี่นิ้วสูงกี่นิ้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีเวลาว่างวัดขนาดนั้นลูกค้าคาดคะเนเอาแต่แจ้งตรงนี้เลยว่าแม่ค้าไม่ได้ขายไม้ baby นะคะ baby คือหนึ่งใบสองใบเพิ่งแตกใบเพิ่งปลูกอะไรเงี้ยอันนี้คือโตแล้วนะจ๊ะไปเลี้ยงต่อได้เลยเจ้าสาว เก้าสิบบาทมีสองต้น ดารานพรัตน์นะคะดารานพรัตน์ด่างลึกๆแบบนี้เลยนะคะขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะมีหนึ่งต้นจ้ะ ปีศาจแดงนะคะปีศาจแดงไปหนึ่งร้อยนะคะด่างป้ายลึกๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นดาราประกายแสงนะคะอันนี้ดารานพรัตน์นะอันนี้ดาราประกายแสงดาราประกายแสงเขาจะด่างขึ้นชมพูนะคะส่วนดารานพรัตน์พื้นแดงด่างขาวดาราประกายแสงพื้นเขาจะอมเขียวอมแดงด่างชมพูนะคะดาราประกายแสงมีอยู่สองต้นนะคะให้ไปที่ อันนี้ไซส์เล็กกว่าดารานพรัตน์หน่อยเนาะเอาไปแปดสิบห้าบาทมีสองต้น ถัดมาตรงนี้นะคะมีชื่อว่าผู้เฒ่าจันทรานะคะผู้เฒ่าจันทราเอาไปต้นละ ให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นบอนกาบนะสีเหลืองนะแล้วก็ออกไปป้ายสีส้มๆอมน้ำตาลแบบนี้นะจ๊ะผู้เฒ่าจันทราหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมีสองต้นกาคาบพริกค่ะล็อตใหม่ติดป้ายแน่นอน นะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันล็อตใหม่ติดป้ายแน่นอนนะคะกาคาบพริกเอาไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นดวงใจพิสุทธิ์นะคะไม้ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะ เล็กๆจะเห็นแบบว่า ไม่มีมิติเท่าไหร่แต่โตขึ้นมาสวยมากงานละมุนงานดีใบใหญ่ใบกว้างเลยดวงใจพิสุทธิ์นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ต่างชาติชอบมากใครยังไม่มีแนะนำเก็บได้เก็บนะคะเขาขายกันอยู่ไซส์ฟอร์มเนี้ยสองสามร้อยสี่ร้อยเข้าไปแล้วอันนี้แบ่งปันให้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดรู้ราคาเขาจะสอยจากแม่ค้าไปตลอดเพราะแม่ค้าแบ่งให้ราคานี้ตลอดนะคะถัดมาตรงนี้เป็น Sunset Sky มีสองต้นนะคะเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตรงนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลมีหน่อ มีหน่อนะคะอันนี้ก็มีหน่อนะคะมีหน่อทั้งคู่นะคะหนึ่งเดียวในจักรวาล เอ๊ะ อ๋ออันนี้มีสองต้นสองต้นใหญ่กับหนึ่งหน่อ แล้วก็อันนี้หนึ่งต้นใหญ่กับหนึ่งหน่อนะคะ เป็นสองราคานะลูกค้านะคะหนึ่งต้นใหญ่กับหนึ่งหน่ออันนี้ขออยู่ที่ หนึ่งต้นใหญ่หนึ่งหน่อขอที่สองร้อยยี่สิบ นะคะอันนี้ขอสองร้อยยี่สิบส่วนอันนี้มันมีสองต้นใหญ่กับอีก หนึ่งถึงสองหน่อนี่แหละ นะคะต้นต้นที่หนึ่งอันนี้สองร้อยยี่สิบนะคะต้นที่สอง ต้นที่สอง มีสองต้นน่ะ สองต้นในกระถางและแถมหน่อด้วย สองต้นในกระถางแถมหน่อด้วยนะคะ ขออยู่ที่สามร้อยยี่สิบละกันนะคะรับอันไหนบอกนะสองสองศูนย์กับสามสามศูนย์เอ้ยกับสามสองศูนย์นะคะสองร้อยยี่สิบกับสามร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งเดียวในจักรวาลหนึ่งต้นหนึ่งหน่อกับสองต้นแล้วก็หนึ่งหน่อไม่แน่ใจหนึ่งหน่อหรือสองหน่อมันกำลังแทงขึ้นมาอีกเนาะ นี่นะคะรับกระถางไหนแจ้งไหมคะนะหนึ่งเดียวในจักรวาลยิ่งโตยิ่งสวยเช่นเดียวกันนะคะใครยังไม่มีเก็บได้เก็บสอยได้สอยจ้าด้านหลังตรงนี้นกน้อยนำโชคนะคะเจ็ดสิบห้าบาทมีสองต้น อันนี้เป็นเก้าแต้มเก้าแต้มอยู่กับ พญาขอม นะ พญาขอมนะนะจ๊ะอ่ะเก้าแต้มเข้าทั้งด่างทั้งป้ายแบบนี้เลยไซส์ฟอร์มนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะติดด่างสวยๆเลยองค์หญิงทอฝันก็เอาไป เอาไปหนึ่งร้อยละกันทอฝันนะคะ อันนี้เป็นตับวันนะคะ ชื่อว่าวันอังคารนะคะ วันอังคารสีชมพูแบบนี้เลยสวยๆเลย วันอังคารเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีหนึ่งต้น เศรษฐีปีชวดจ้า เปิดใหม่ด่างฮาร์ปสวยๆเลย เศรษฐีปีชวดก็ให้ไปหนึ่งร้อยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เป็นจันเจ้าเอ๋ย เป็นไม้ใหม่นะ ก้านสีดำพื้นเขียวเม็ดแดง แล้วก็ด่างสีเหลืองแบบนี้เลย จันเจ้าเอ๋ยเอาไปแปดสิบบาทนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นอึ่งสยามอะ แต่เป็นตัวแผลงนะคะ พื้นเขียวติดลายออกสีชมพูแบบนี้ แล้วก็กำลังติดดอกด้วยนะคะ อึ่งสยามแผลงเนาะ กระถางนี้ให้ไปเก้าสิบบาทละกันมีต้นเดียวนะจ๊ะ ถัดมาตรงนี้มีชื่อว่าวิจิตรจินดา เป็นไม้ป้าย เป็นงานโชว์กระดูกคล้ายๆวังทองแต่ว่าป้ายด้วยนะคะ วิจิตรจินดากระถางนี้เอาไป เอาไปแปดสิบเก้า แปดสิบเก้าบาทมีต้นเดียวนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้มีชื่อว่าพลอยพัตตานะ พลอยพัตตาเอาไปหนึ่งร้อยบาท ไม้ตัวนี้สวยนะคะ เชียร์ให้เก็บ สวดทรงองค์เอวทรงใบโตขึ้นพื้นออกสีแดงๆสว่างเลย งานกระดูกเขาจะนูนขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลเลือดหมูนะคะ รับประกันความสวยนะ รับประกันความสวยตัวนี้นะคะ พลอยพัตตานะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทมีหนึ่งต้น ด้านหลังนะคะ มณีล้อมเพชรจ้านะ ปกติ original นะคะ อันนี้หน้าจดทะเบียนนะ ตรงปกแบบนี้เลย มณีล้อมเพชรนะคะ ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท มีสองต้นนะคะ มีสองต้น ด้านหลังอันนี้เป็นชายชนจ้า ต้นใหญ่ๆโตๆติดป้ายมาแล้วแบบนี้เนาะ ชายชนอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะ มีสองต้นจ้า แล้วก็ขยับมาตรงนี้นะคะ ชื่อว่ากิตติมาศ กิตติมาศเจตจิรานะคะ ไซส์ฟอร์มนี้ขอเก้าสิบเก้าบาท เก้าสิบเก้าบาทนะคะ กิตติมาศเจตจิราใบนี้ ใบนี้เด็ดเลย ทึบ นี่นะจ๊ะ แม่ค้าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะหวงใบเท่าไหร่ ใบล่างอะ ถ้ามันเสีย เด็ดทิ้งเลย ลูกค้ามันเสียแล้วยังไงมันก็ไม่ฟื้น มันเสียแล้วยังไงมันต้องทิ้งใบอยู่แล้ว เราก็ช่วยเขาเด็ดเลย เขาจะได้ไม่ต้องส่งอาหารไปเลี้ยงใบที่มันกำลังจะเสียนะคะ มันจะได้เอาเอาสารอาหารไปเลี้ยงอีใบใหม่ๆที่มันกำลังจะแตกมาใหม่ดีกว่า เห็นใบล่างมันเฉามันเสียนะคะ ก็เด็ดเด็ดช่วยเขาเด็ดทิ้งได้เลยนะคะ กิตติมาศเจตจิราไปเก้าสิบเก้าบาท มีสองต้นสวย ไซส์ฟอร์มสวยไปขึ้นแปดนิ้วเก้านิ้วนี่ดูใหญ่เบลเลอร์เบอร์เทิมเลยนะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ชื่อว่าเพลิงนวลนะคะ เพลิงนวล เป็นไม้สีขาว ใครชอบไม้สีขาว ใช้คล้ายๆคกฮกหลงขาว คล้ายๆฮกหลงขาวเลยโตขึ้นกัดพื้นสีขาว งานกระดูกเขียว และมีความด่างเหลืองด้วยนะคะ หนึ่งต้นใหญ่กับหนึ่งหน่อ หน่อมาแล้วนะคะ เพลิงนวลอยู่ที่สองร้ อยห้าสิบบาทนะคะ ไม้ตัวนี้ไม่ค่อยมีจำนวนในท้องตลาดนะคะ เป็นไม้ติดด่างด้วย ไม้ขาวติดด่างเหลืองสวยนะจ๊ะ เพลิงนวลนะ สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มาตรงนี้ชื่อว่าพระยาดำรงราชานุภาพ เป็นไม้ป้ายนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย พระยาดำรงนะคะ กระถางนี้ขอที่ แปดสิบห้า บาทมีหนึ่งต้นนะคะ ไม้ราคาหลักสิบหน่อยๆ หลักร้อยนิดๆเท่านั้นลูกค้า หนึ่งต้นถึงสองต้นค่าส่ง ห้าสิบ บาท รับสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทาง ขอคนสะดวกรับตามรอบที่แม่ค้าส่งนะคะ ใครยังไม่สะดวกรับตามรอบที่แม่ค้าส่งก็เอาไว้ดูคลิปถัดไปเนาะนะคะ ไม่รับเก็บไม่รับจองนะคะ สั่งวันนี้ไปให้ส่งวันจันทร์อังคารอะไรเงี้ยขอผ่านตรงนั้นก่อน ขอคนสะดวกรับจริงๆ เราจะได้ไม่ต้องมากักไม้ เผื่อมีบางท่านที่เขาสะดวกรับเลยอ่ะ เขาอยากได้ไม้วันเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์เขาด้วย เราไม่ไม่กักไม้กันเนาะ เอาเป็นว่าขอคนสะดวกรับตามรอบที่แม่ค้าส่งก็คือจัดส่งคลิปนี้จัดส่งรอบวันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้นะคะ ใครสะดวกรับตามรอบนี้ก็ทักหาแม่ค้าได้โทรหรือไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ไม่ได้รับเก็บไม่ได้รับจองนะคะ จะเก็บให้กรณีเดียวเลยคือกรณีท่านที่โอน โอนเข้ามาก่อน โอนไว้นะคะ พี่ติดธุระจริงๆ ส่งไม้วันจันทร์อันเนี้ยได้ แต่ถ้าปลายทางหนูไม่ได้รับเก็บทุกกรณีนะคะ กว่าเงินจะถึงแม่ค้าเป็นอาทิตย์จริงๆนะ ขนาดส่งตามรอบอะ กว่าของจะถึงลูกค้า กว่าลูกค้าจะรับเงิน กว่าพี่ไปรษณีย์จะคีย์เข้าระบบ แล้วกว่าระบบมันจะเอาเข้าบัญชีแม่ค้าเนี่ย มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้นคนเราทำงานแล้วนะคะ เสียเงินแล้วต้องได้เงินนะคะ เราจะไม่รอนานขนาดนั้น ถ้าเป็นปลายทางขออนุญาตนะคะ ไปสะดวกรับตามรอบที่แม่ค้าแจ้งนะจ๊ะ ใครยังไม่สะดวกรับก็ไว้ดูคลิปหน้านะคะ สะดวกตอนไหนก็ค่อยทักกันเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่ได้รับเก็บรับจองนะจ๊ะ ต่อมานะคะ สองต้นสุดท้ายอันนี้เป็นไม้เมล็ด ยิ่งโตยิ่งสวยนะจ๊ะ อันนี้ออกหน้าเปิดๆติดด่างจ้ะ อันนี้ใบใหม่เห็นป้าติดด่างด้วยนะคะ ต้นที่หนึ่งต้นโตเลยไม้เมล็ดนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ปกติไม้เมล็ดอะเขาขายกัน สองสามร้อยอัพเลยนะ เพราะมันไม่มีหน้าซ้ำใครค่ะ ไม้เมล็ดมันก็จะโตมาจากเมล็ดฝัก ต่อให้เป็นฝักเดียวกันน่ะ มีเป็นร้อยเมล็ดหน้ามันก็ไม่ซ้ำกันนะคะ ไม้เมล็ดหน้ามันจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ มันจะไม่นิ่ง หน้ามันจะไม่ได้นิ่งเหมือนไม้ที่ผ่าทำจำนวนนะคะ อันเนี้ยเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนโตมาจากไม้เมล็ดนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทต้นที่หนึ่ง อันนี้ต้นที่สองออกใบกลมๆและป้ายเห็นปะ เนี่ยป้ายฮาร์ปมาครึ่งนี้เลยนะคะ ใบกลมๆและป้ายนะคะ เนี่ย อันนี้ต้นที่สองนะคะ สีจะออกเป็นอมม่วงอมชมพูบานเย็น แล้วก็ป้ายแดงนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ต้นที่สองนี่ใบกลมๆแบบนี้เลยนะคะ รับต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองแจ้งได้เลย ไม้เมล็ดนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะจ๊ะ ถูกใจต้นไหนอะไรยังไง โทรหาหรือทักไลน์หาแม่ค้าได้ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด แม่ค้ามีเบอร์เดียวถ้วน มีหนึ่งเบอร์ถ้วน โทรได้ทักไลน์ได้นะคะ สะดวกยังไงก็ทักเข้ามา สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ซี เอฟ ให้ครบสามต้นส่งฟรีนะคะ ถ้าใครถูกใจต้นเดียวก็ส่งให้มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ปกติส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์สตาร์ทค่าส่งอยู่ที่ หกสิบเจ็ด บาท ไม่ว่าจะน้ำหนักกี่ขีดก็ช่างนะคะ ใครเคยส่งของ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์จะทราบดี อันนี้แม่ค้าก็คิดแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซื้อต้นเดียวก็คุ้มลูกค้า ซื้อสามต้นก็ยิ่งคุ้มเลย ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งนะคะ ก็ลองเลือกดูละกันว่าถูกใจต้นไหนนะคะ ไม่ต้องมียอดถึง หก เจ็ด แปดร้อย นะคะ เอาแค่สามต้น รวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ก็ได้ แม่ค้าก็จัดส่งให้ฟรีแล้วนะคะ แฟร์ๆนะคะ เลือกเลือกเลือกได้เลย จดชื่อบอนสีที่ต้องการเผื่อสำรองไว้ด้วยนะ บางทีบางต้นมันมีต้นเดียวสองต้นอย่างเงี้ย หมดแล้วมันหมดเลยนะคะ ก็ต้องเป็นไม้รุ่นใหม่ที่มันโตขึ้นมานะ แต่แม่ค้าก็อัปเดตคลิปทุกวันอยู่แล้ว ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดนะคะ รับชมคลิปบางทีมีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นแบบว่า อื้อหือ ว้าวตาแตกเลยนะคะ กดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะ มีความสุขนะคะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ